อ้าววันนี้เราจะมานำเสนอแกงผักกาดเจนะคะเพื่อนๆดูเราได้ผักกาดมาตั้ง3กรัม30 บาทเองค่ะ อ้วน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 มากกรอบป๊อกดังป๊อกอะไรหักทีดังป๊อกเนี่ยเพื่อนๆแล้วนี่ก็จะเป็นเครื่องเคียงวัตถุดิบของเรานะคะจะมีใบมะกรูดมีข่ามีพริกสดและพริกแห้งเลยจ้าตามด้วยอะไรเนี่ยเต้าเจี้ยวนะคะแล้วก็น้ำมันพืชเพื่อเอาไว้ผัดน้ำพริกนะจ๊ะแล้วก็เกลือนะจ๊ะเกลือป่นนะจ๊ะแล้วก็ปลาร้าเจนะจ๊ะตามด้วยผงรสดีเจเลยนะจ๊ะดีจ้าหน้าตาก็จะประมาณนี้เลยนี่ผงรสดีสีขาวๆเนี่ยนะแล้วก็เกลือป่นยี่ห้ออะไรก็ได้ไม่จำเป็นต้องยี่ห้อนี้จากนั้นเราก็ไปทำความสะอาดผักกาดเลยนะคะหั่นให้ประมาณนี้แล้วก็ล้างสัก 2-3 น้ำนะคะล้างเสร็จปุ๊บแล้วก็เอามา วางในถาดที่แบบว่าให้มันหยัดน้ำก่อนจากนั้นเราก็มาโขลกพริกก่อนนะคะพริกชี้ฟ้าพริกขี้หนูตามใจชอบเลยค่ะแล้วแต่คนชอบเลยนะคะว่าจะใส่พริกอะไรจากนั้นเราก็โขลกนะคะยังไม่โขลกค่ะเพราะว่ายังไม่ได้ใส่ข่านะคะเอาใส่ข่าก่อนนะใส่ข่าเสร็จปุ๊บข่าที่เราเตรียมมาเมื่อกี้ใส่ให้หมดเลยนะคะมันจะได้หอมๆนะคะจากนั้นเราก็โขลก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 ค่ะโขลกค่ะโขลกให้เข้ากันนะคะไม่ต้องละเอียดมากก็ได้ค่ะถ้าขี้เกียจเนาะเอาตามด้วยเกลือ2ช้อนโต๊ะค่ะเกลือป่นนะคะเกลืออะไรก็ได้แล้วแต่เราเลยค่ะถ้ามีเกลือเม็ดก็มีเกลือเม็ดเลยก็ตามด้วยชูรสเจอีกนะคะ2ช้อนโต๊ะเลยค่ะ เป็นไงแล้วก็ปลาร้าเจสิคะขาดไม่ได้เลยพระเอกของเรา2ช้อนโต๊ะจ้า เพื่อความนัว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 เสร็จแล้วแล้วก็โขลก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 เลยนะคะโขลกให้เข้ากันสิคะโขลกโขลกไม่โขลกก็แล้วแต่นะแค่นี้ก่อนนะคะงั้นก็ไปคั่วพริกแกงก่อนแล้วกันคั่วพริกแกงเสร็จให้หอมๆใส่น้ำมันพืชร้อนๆนะคะแล้วก็คั่ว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 ให้หอมๆให้สุกๆไม่ต้องสุกมากก็ได้ให้หอมๆก็พอละแค่นี้แหละคั่ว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 เอาเร็ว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 หิวข้าวหิวข้าวแล้วเอาแค่นี้แหละค่ะประมาณนี้เลยประมาณนี้เลยคั่วให้หอมเหลืองนะคะไม่ต้องแบบว่าให้ไหม้นะคะถ้าไหม้เราไม่อร่อยนะคะตามด้วยน้ำเปล่าประมาณ1 ลิตรเลยค่ะหรือจะมากกว่านั้นหรือจะน้อยกว่านั้นก็แล้วแต่ท่านเลยนะคะแล้วแต่เราเลยค่ะแล้วแต่เราเลยก็รอให้น้ำเดือดบุ๊บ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 ตามด้วยเต้าเจี้ยวเจอีก1ทัพพีเพิ่มความนัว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 จ้า และความเข้มข้นของน้ำก็จะประมาณนี้เลยมันก็ไม่ต่างอะไรกับ น้ำขนมจีนน้ำเงี้ยวนะคะวิธีทำก็ไม่ต่างกันมากนะคะตามนี้เลยค่ะแล้วก็คนคนคนให้เดือดพอประมาณนะคะ พอเดือดบุ๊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 ดเสร็จแล้วแล้วก็ตามด้วยอ้าวผักกาดสิคะพระเอกของเราใส่ให้หมดเลยค่ะให้ท่วมกระทะให้ล้นกระทะไปเลยนะคะโอ้โห น่ากินเลยยังไม่สุกก็หิวแล้วอ้าวใส่ไปเลยแล้วก็คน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 สิคะคน คนคนคนหน้าตาก็ออกประมาณนี้เลยค่ะ <laughs> เป็นไงน่ากินไหมคะเพื่อนๆตามด้วยแคบเจหรือหนังไก่เจหรือจะอะไรก็แล้วแต่เลยค่ะใส่ไปได้เลยค่ะอะไรที่มันมีรอบตัวก็เอามาใส่ได้เลยจ้ะเพิ่มความสีสันของอาหารของเรานะคะเป็นไงแล้วก็คนให้เข้ากันเป็นยังไงล่ะแกงผักกาดใส่ไก่ก็จะประมาณนี้เล ย หอมไปถึงโน่นหรือเปล่า ถ้าหอมก็มาตักเอาไปคนละถ้วยคนละชามไปกินกับข้าว ตามด้วยใบมะกรูด ลืมใส่ใบมะกรูด อ่ะ ตามก่อน ตามใบมะกรูดก่อน เราจะฉีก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 เอานะคะ ไม่ต้องหั่นนะคะ เพราะว่าฉีกใบมะกรูดนี่ก็จะเพิ่มความหอมมากกว่าหั่นนะคะ แล้วก็คนค่ะ พอใส่เสร็จปุ๊บ ไม่ได้ ไม่ได้ ต้องใส่ให้เยอะกว่านี้ เพราะเราชอบกินใบมะกรูด บำรุงสายตานะจ๊ะ บำรุงสมองด้วย ทำให้สมองปลอดโปร่งนะคะ ถ้าใครกินใบมะกรูดแล้ว โอ้โห แล้วก็คนให้เข้ากัน หน้าตาก็จะประมาณนี้แหละค่ะ นี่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  เป็นยังไง อ้าว ถ้ามันชิมดูแล้วมันเป็นยังไงก็เรียบร้อยแล้วค่ะ ก็แต่งเติมกันเลยนะคะ นะ แล้วฝากติดตามด้วยนะคะ เราจะได้มีคลิปใหม่ๆเสนอแนะให้ทุกวันนะคะ ขอบคุณค่ะ ไปแล้ว บ๊ายบาย